ข้อ 19 ครับ ค่าของ1ส่วน1บวก2กำลัง1ส่วน3บวก2กำลัง2ส่วน3บวก1ส่วน1บวก2กำลังลบ1ส่วน3บวก2กำลังลบ2ส่วน3บวก1ส่วน1บวก2กำลัง1ส่วน3บวก2กำลังลบ1ส่วน3ตรงกับตัวเลือกใด A 0.5 B 1 C root 2 D 2 ข้อนี้ครับเป็นการบวกเศษส่วนถูกไหมครับ ดังนั้นเราต้องทำให้ตัวส่วนมันเท่ากันนะครับ แต่ว่าตัวส่วนเนี่ยมันติดอยู่ในรูปของ2ยกกำลัง เศษส่วนอีกทีหนึ่งดังนั้นถ้าจะทำให้มันเท่ากันได้ง่ายๆลอง ใช้ ให้มันเท่ากันเท่ากับตัวนี้ดูครับเพราะว่า ตรงนี้เนี่ย เลขชี้กำลังของ2เนี่ยมันเป็นบวกทั้งคู่ครับอันนี้เป็นลบซึ่ง เราน่าจะถนัดให้มันเป็นบวกมากกว่านะครับ ดังนั้นอันแรกตัวแรกมันเท่าเดิมนะครับเราจะยึดให้มันตัวส่วนเป็นเท่านี้นะครับ2กำลัง1ส่วน3บวก2กำลัง2ส่วน3นะครับ ทีนี้ เศษส่วนอันที่2เราต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งมาคูณกับ ส่วนข้างล่างนี้นะครับให้ได้เป็นข้างล่าง ให้ได้เป็น1บวก2กำลัง1ส่วน3บวก2กำลัง2ส่วน3ถ้าลองพิจารณาดูนะครับ พบว่าถ้าเราเอา2กำลัง2ส่วน3เข้ามาคูณนะครับ ถ้าเราเอา2กำลัง2ส่วน3เข้าไปคูณเนี่ยครับ2กำลัง2ส่วน3กับ2กำลังลบ2ส่วน3มันจะรวมกันเป็น2กำลัง0พอดีซึ่งก็คือ1ถูกไหมครับ ต่อมาครับ2กำลังลบ1ส่วน3รวมกับ2กำลัง2ส่วน3เนี่ยก็จะเป็น2กำลัง1ส่วน3นะครับแล้ว2กำลัง2ส่วน3คูณกับ1ได้2กำลัง2ส่วน3ดังนั้นเราเอา2กำลัง2ส่วน3นี่แหละครับคูณทั้งเศษและส่วนนะครับก็จะได้เป็น2กำลัง เศษก็เป็น2กำลัง2ส่วน3นะครับส่วนก็จะเท่ากับ ก้อนแรกแล้วนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับ1บวก2กำลัง1ส่วน3บวก2กำลังลบ1ส่วน3ตรงนี้เป็นลบถูกไหมครับ กำลังลบ1ส่วน3เราไม่ชอบเราลองคูณ2กำลัง1ส่วน3เข้าไปดู ตรงนี้มันจะกลายเป็น2กำลัง0ถูกไหม2กำลัง0ก็คือ1ตัวต่อมาครับเป็น2กำลัง1ส่วน3บวก2กำลัง1ส่วน3ก็เป็น2กำลัง2ส่วน3และ2กำลัง1ส่วน3คูณ1เป็น2กำลัง1ส่วน3พบว่าการคูณ2กำลัง1ส่วน3เข้าไปทำให้ส่วนตรงนี้ครับมันเท่ากับส่วนตรงนี้พอดีซึ่งเราต้องการปรับให้มันเป็นส่วนตรงนี้อยู่แล้วครับดังนั้นเราเอา2กำลัง1ส่วน3คูณก้อนนี้ทั้งเศษและส่วนเลยครับก็จะได้เป็น2กำลัง1ส่วน3ส่วนเมื่อกี้เราคูณแล้วถูกไหมครับก็จะได้เป็นเหมือนกับตัวก่อนหน้านี้ครับ ดังนั้นเรารวมเศษส่วนได้แล้วนะครับเอาส่วนมารวมกันนะครับก็ส่วน1บวก2กำลัง1ส่วน3บวก2กำลัง2ส่วน3ตัวเศษครับเป็น1บวก2กำลัง2ส่วน3บวก2กำลัง1ส่วน3ซึ่งสลับที่กันคูณแล้วมันพบว่ามันเท่ากันพอดีตอบ1นั่นเองนะครับข้อนี้ ดังนั้นข้อนี้ถึงจะเป็นเลขยกกำลังก็ไม่ต้องกลัวนะครับเราบวกเศษส่วน เหมือนบวกเศษส่วนปกตินะครับเราทำส่วนให้มันเท่ากันนะครับด้วยการคูณอะไรสักอย่างหนึ่ง ให้มันเท่ากับตัวนี้นะครับปรับส่วนให้มันเท่ากันแล้วเราก็เอาเศษมาบวกกันแล้วมันตัดกันได้พอดีเป็น1ครับ
กินแท่งนี้นะกัน โหสอนต่อก็ได้